โหนไหม
กลืนมาแล้วครับ
อ๋อกลืนน้ำลาย
กลืนกระโถนมาแล้ว
อ่า
อุ้ย
อ้าวมือ
มือกองช้านะมือกอง
มือกองช้าหักค่าตัว
ขอดื่มน้ำหน่อยครับตอนนี้คอเหนียวเหลือเกิน
อ่าได้ได้ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวจัดรายการลำวงฟรีต่อสักนิด
ครับผม ครับผมฝั่งนู้นก็ยังล้วงกันไม่เลิกนะฮะไป ล้วงไหล้วงไหพาโชค อ่านะครับ ใครเอารถเก๋งมาอย่าล้วงได้ตู้เย็นกลับไปก็แล้วกัน
ครับ สวัสดีนะครับ ค่ำคืนนี้ขออาศัยน้องสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ให้คุณหมอนหมิ่น พลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา
นี่หนึ่งท่อน
ขอบคุณครับหนึ่งท่อนของพวกพี่นะครับเพราะว่าเพลงนี้ ค่อนข้างรุนแรงครับ
ครับผม
นะ
ลิลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ครับครับครับ
เออ ครับผมอ่ะขออนุญาตจัดจัดระเบียบนิดนึง
จัดระเบียบนิดนึงนะ
อ่า
ทำยังไงยังไงเนี่ย
อ่า เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นให้พวงมาลัยมาเยอะมาก
คุณแม่ ครับ มาสักแป๊บนึงนะแม่กำลังจะโดนทิ่มครับแป๊บนึง
อ่า วันนี้พวงมาลัยเยอะแยะมากมาย
ไม่เต็มที่ โดนเยอะแน่เลย
โดนทิ่มเยอะแน่เลยแม่บอก
โดนทิ่ม
เพราะว่าวันนี้พวงมาลัยมาเป็นเข็มกลัดเยอะแยะไปหมด
โอ้โหแทงเป็นกบเลยแม่จ๋า
เออ เออใครซื้อไว้แล้ว ฟังเออ ใครซื้อบัตรไว้
อ่ะห้านาทีสุดท้ายนะครับเอาเร็ว ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ทางนู้นมาทางนี้ทางนี้ตีไปทางนู้นไม่รู้จะฟังใครใช่ไหม
ก็ถูก
สับสน
ขอบคุณครับ ขอแดนหน่อย
ขอแดนได้ครับแม่ ที่ตอนเพลงแดนแกไปอยู่ไหนมา
นั่งหลับอยู่เมื่อกี้ คุณแม่บอกมาเรียงยังไงจ๊ะแม่ แม่แอลสาครขอบคุณครับ
แม่แอล
อ่าขอให้เธอรักเขาเหมือนเขารักเธอ
ครับ โอ้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ในไลฟ์สดที่ฝากให้พิธีกรสองร้อย ผมสัญญาว่าผมจะเอาไปทำบุญที่บ้านบางแคให้หมดเลยสามร้อยใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับจะไปทำบุญบ้านบางแคครับเพราะว่าแม่ผมอยู่ที่นั่น
ฮะ โอ้ยเด็กคนนี้กตัญญูเหลือเกิน
ครับผมให้แม่อยู่สบาย
คุณแม่ขอเพลงขอให้เธอรักเขาเหมือนเขารักเธอใช่ไหมแม่จ๋าท่อนฮุกท่อนฮุก
ครับผม ท่านฮุก
ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา เพราะเธอ ภาวนาให้เขาดูแล ดังคู่แท้ที่หาไม่เจอ เจ็บของอ้ายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม
นี่ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจาก เอฟ ซี ที่มอบให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ผู้หญิงหน้าเงิน
โอ้
ร้องไงนะพี่
ชื่นใจไหมจ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้
ใช่ไหมใช่
ได้ได้ ชื่นใจไหมจ๊ะ เขาว่าจะมาขอ เดินเนื้อเดินหัวรอนี่แหละน้องผู้หญิงหน้าเงิน นี่นั่นแหละ ขอบคุณครับ
แม่
พี่เดี๋ยวรอเพลงอื่นนะพี่นะ
ครับ
ขอบคุณครับจ้าจ้าสักครู่นะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
ยังเป็นไอ้หนุ่มตู้เพลงเหมือนเดิม
ทำไมเดี๋ยวมีครับจะมีอ่ะเพลงต่อไปจัดมากันเลยฮะกับเพลงแหม่มปลาร้าครับ
เดี๋ยวลูกแหม่มปลาร้าก่อนลูก
แหม่มปลาร้าฮะเล่นจะเล่น
หรือขอโทษทีผมลืมบอกนักดนตรี
ขอบคุณครับ